สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคี วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแต่ถ้าว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูวันที่สี่ก่อนค่ะว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่สี่นะคะจะให้เด่นหกและห้ามาเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดค่ะทุกคน หลุดหมดนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหมมาเลขเก้าเลขสี่หลุดค่ะพี่น้อง มีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนช่วงไหนหลุดหยุดพักจากมือสองมือก่อนพี่น้อง ค่อยมาตามไม่เนาะจ้ะพี่น้องคะด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินนะคะทุกคนใจกับเป็นห่วง เอฟ ซี อยู่เด้อค่ะเด้อ ทุกคนค่ะสำหรับวันที่ห้านะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้เลขอยู่ที่เลขเก้าและเลขสามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข่าไม่หลุดทุกเมื่อพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าใครไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้เลยท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกคนคนเฮากะมักบ่คือกันดวงคนเฮากะบ่คือกันนำพี่น้องคะ แล้วก็ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกคนมีเข้ามีหลุด ใครที่เข้ามารับชมก็ทำใจในข้อนี้ได้ก็จะมีความสุขนะคะถ้าใครทำใจไม่ได้ก็ เลื่อนผ่านเนาะค่ะทุกคนมันก็เป็นธรรมดานะคะ มาดูค่ะทุกคนคู่ความน่าจะเป็นเลขเก้านะคะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าสี่ สามค่ะสามเก้า สามเจ็ด สามหนึ่ง สามห้าค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ เอฟ ซี ขาอยู่ที่ สามเก้าเก้าสาม คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่นะคะมื้อนี้ใจมักสามหนึ่งหนึ่งสาม ถ้าพี่น้องมักตามใจพี่น้องก็สามารถตามได้พี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เลยเด้อค่ะ มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อ เอฟ ซี ชอบนะคะเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่ห้ากับศูนย์ เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้าค่ะ ห้ากับศูนย์นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะทุกท่านค่ะมาดูกันค่ะเด่นวันนี้อยู่ที่เก้าและสามเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์บางคู่ใจก็ได้จับให้บางคู่ก็ไม่ได้จับนะคะ เก้าค่ะเก้าห้าห้าเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้าจับให้ทั้งสองคู่อยู่นะคะสามค่ะสามห้าห้าสาม สามศูนย์ศูนย์สาม ใจจับให้แต่สามห้าห้าสาม สามศูนย์ศูนย์สามใจบ่ได้จับให้นะคะทุกคนถ้ามักก็ค่อยตามค่ะพี่น้องคะส่วนเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสี่สี่เก้า สามเจ็ดเจ็ดสามใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้าชอบก็ค่อยตามเหมือนเดิมนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกท่านมอบให้นะคะ ใจก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีในทุกๆวันที่เข้ามารับชมไม่ได้อันนึงก็ขอให้ได้อันนึงนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ